ค่ะคลิปนี้นะคะเป็นคู่มือการลงทะเบียนและการเข้าสู่ระบบเว็บไซต์นะคะ ของผู้ที่เลี้ยงกุ้งก้ามกรามนะคะ
ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ลงทะเบียนสำหรับผู้เลี้ยงกุ้งก้ามกรามนะคะ เมื่อเราคลิกเข้ามาเราต้องกรอกชื่อนามสกุล ชื่อผู้ใช้ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็รหัสผ่าน จากนั้นก็กรอกเพศ อายุ เบอร์มือถือนะคะ ชื่อผู้ใช้ที่เราต้องกรอกเป็นภาษาอังกฤษนี้นะคะ จะเอาไว้ใช้กรอกเมื่อเราเข้าสู่ระบบเข้าสู่ระบบในขั้นตอนที่ห้านะคะ ซึ่งเราจะ มีตัวอย่างการเข้าสู่ระบบให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็กรอกที่อยู่นะคะ ที่อยู่ที่จะใช้นี่นะคะ จะยกตัวอย่างมาเป็นที่อยู่ สามทับเจ็ดสิบสอง นะคะ ตำบลเสาเล้านะคะ อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เราก็จะกรอกให้ครบทุกช่องเลยนะคะ เมื่อเรากรอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกรอกที่รหัสไปรษณีย์ด้วยนะคะ รหัสไปรษณีย์ที่เราใช้กรอกจะเป็นรหัสไปรษณีย์ สี่หกสองสองศูนย์ นะคะ เมื่อกรอกเสร็จแล้ว เลื่อนลงมาอีกนะคะ ก็จะเห็นที่ยืนยันการลงทะเบียนนะคะ เราก็จะคลิกเข้าไป ก็จะถือเป็นการเสร็จสิ้นการลงทะเบียนสำหรับขั้นตอนนี้ ขั้นตอนที่สองนะคะ ลงทะเบียนสำหรับผู้ขายปัจจัยการผลิตนะคะ กดเข้ามานะคะ แล้วกรอกชื่อนามสกุล อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง เพศ อายุ เบอร์มือถือนะคะ เหมือนเดิมที่เราลงขั้นตอนแรกเลยนะคะ อายุนะคะ สี่สิบแปด ปี เบอร์มือถือก็เป็นเบอร์มือถือของเราเลยนะคะ เบอร์มือถือนะคะ กรอกเสร็จแล้วก็จะกดที่ยืนยันการลงทะเบียน ก็จะถือเป็นการเสร็จสิ้นสำหรับขั้นตอนที่สองนะคะ ขั้นตอน ที่สามนะคะ ลงทะเบียนสำหรับผู้ขายกุ้งนะคะ ซึ่งก็จะลงเหมือนเดิมนะคะ ทางเราก็จะได้ ทางเรากรอกไว้แล้วนะคะ ก็จะเป็นการยืนยันการลงทะเบียน แล้วก็ถือเป็นการเสร็จสิ้นเลยนะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนที่สี่นะคะ การลงทะเบียนสำหรับนักวิชาการนะคะ เข้ามาหน้าแรกเราก็จะกรอกชื่อ นามสกุล จากนั้นก็จะเป็นการกรอกอีเมลนะคะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ แล้วก็ จะยืนยันรหัสผ่านอีกรอบที่สองนะคะ ซึ่งเราจะใช้รหัสผ่านตัวเดียวกันนะคะ จากนั้นก็กรอกเพศ อายุ เบอร์มือถือ ระดับการศึกษาสถาบันนะคะ ตำแหน่งการสอน วิชาชีพ แล้วก็กรอกที่อยู่นะคะ กรอกที่อยู่เราอีกครั้งนะคะ จากนั้นกรอกรหัสไปรษณีย์เหมือนเดิมนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดยืนยันการลงทะเบียนถือเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะสำหรับขั้นตอนค่ะมาถึงขั้นตอนที่ห้านะคะ ขั้นตอนการเข้าสู่ระบบนะคะ เนื่องจากเราได้ลงทะเบียนไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะเอาชื่อผู้ใช้ที่เราได้ลงทะเบียนเป็นภาษาอังกฤษไว้นะคะ มากรอกลงไปนะคะ แล้วก็รหัสผ่านที่เราตั้งไว้นะคะ จากนั้นก็กดเข้าสู่ระบบเลยนะคะ เมื่อเข้าสู่ระบบมาแล้วก็จะมาที่หน้าแดชบอร์ดนะคะ เราก็จะเห็นข้อมูลของเราที่เรากรอกลงทะเบียนไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะเพิ่มรูปนะคะ เราจะกดไปที่แก้ไขข้อมูลส่วนตัวนะคะ เราอยากแก้ไขตรงไหนนะคะ ให้เราแก้ไขได้เลยนะคะ ในหน้านี้นะคะสำหรับการเพิ่มรูปนะคะ ให้เราเลื่อนลงมานะคะ แล้วเพิ่มรูปใส่ จากนั้นกดยืนยันนะคะ จากนั้นกลับมาหน้าเดิมนะคะ เพื่อมาแก้ไขข้อมูลฟาร์มนะคะ ให้เรากดไปที่แก้ไขข้อมูลฟาร์มนะคะ หน้านี้นะคะ เราจะกรอกว่าเราใช้พื้นที่เท่าไหร่ในการเลี้ยงกุ้งนะคะ พื้นที่ของตนเองหรือไม่ลักษณะพื้นที่เป็นอย่างไรนะคะ เริ่มเลี้ยงกุ้งตั้งแต่พศอะไร ประสบการณ์เท่าไหร่นะคะ จากนั้นก็กดยืนยันนะคะ เมื่อกดยืนยันเสร็จแล้วนะคะ ก็จะถือเป็นการเสร็จสิ้นนะคะสำหรับขั้นตอนนี้ก็จะขึ้นว่าอัปเดตข้อมูลเรียบร้อยค่ะ